สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับการต่อสู้ในยูเครนนะครับระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับที่ได้รับการหนุนหลังนะครับจากเหล่าพันธมิตรเนโต้เนี่ย ไม่ทราบกันนะครับว่ามันจะนะล้นทะลักออกมาหรือเปล่าเพราะว่ามันมีนะข่าวชิ้นนี้นะครับเกิดปรากฏขึ้นนะครับ ข่าวแปลต่างประเทศนะครับว่าสงครามปูตินเนี่ยมันจะล้นทะลักหรือไม่นะครับเมื่อมีโดรนพลีชีพโจมตีสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารในมอลโดวานะครับ รัสเซียนะครับต้องการการสอบสวน ท่ามกลางสงครามยูเครนนะครับโดรนพลีชีพนะครับได้จอดลงในภูมิภาคที่แตกแยกออกมานะครับของมอลโดวา สิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารนะครับที่เป็นของบรรดากลุ่มแบ่งแยกนะครับที่โปรรัสเซียถูกตกเป็นเป้าหมาย อีกหนึ่งการยั่วยุหรือไม่นะครับรัสเซียที่โกรธเกรี้ยวต้องการการสอบสวน รัสเซียนะครับประณามการยั่วยุภายหลังการโจมตีด้วยโดรนต่อสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารนะครับในมอลโดวา รัสเซียนะครับตำหนิอย่างรุนแรงการโจมตีโดรนในมอลโดวานะครับกล่าวโดยมาเรียซาคาโรวา โฆษกของกระทรวงการต่างประเทศนะครับของรัสเซียตามการค้นคำนะครับของรอยเตอร์ว่า พวกเราคิดถึงเหตุการณ์นี้นะว่าเป็นอีกหนึ่งการยั่วยุหรือไม่ที่มุ่งหมายไปที่การสร้างความรุนแรงของสถานการณ์ที่ตึงเครียดอยู่แล้วให้มากขึ้นรอบๆทรานนิสเซีย พวกเรานะครับคาดหวังหนึ่งการตรวจสอบนะครับอย่างละเอียดเข้าสู่บรรดาสภาพแวดล้อมต่างๆทั้งหมดของสิ่งที่ได้เกิดขึ้น พวกเราไว้วางใจว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นที่อยู่เบื้องหลังการกระทำที่ขาดความระมัดระวังนี้จะประจักษ์แจ้งนะครับถึงความจริงอย่างสมบูรณ์ของบรรดาผลที่จะตามมาที่อันตรายของมัน โดรนพลีชีพลำหนึ่งนะครับได้โจมตีหนึ่งในสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับที่เป็นของกระทรวงกลาโหมนะครับของผู้ที่มีอำนาจรับผิดชอบของกลุ่มแบ่งแยกนั้นที่โปรรัสเซียในภูมิภาคทรานนิสเทรียนะครับที่แตกแยกออกมานะครับจากมอลโดวา การโจมตีนั้นนะครับได้ถูกรายงานว่าได้เกิดขึ้นนะครับหกกิโลเมตรจากชายแดนร่วมยูเครน บรรดาแนวหน้ารัสเซียยูเครนนะครับที่ใกล้ที่สุดเนี่ยอยู่ราวนะครับสองร้อยกิโลเมตรนะครับจากทางตะวันออกของมอลโดวา กระทรวงความมั่นคงนะครับของทรานนิสเทรียนะได้กล่าวว่า หนึ่งกรณีอาชญากรรมนะครับได้ถูกเปิดขึ้นมา เหตุการณ์โจมตีด้วยโดรนนะครับได้เป็นครั้งที่สองของลักษณะของมันนะครับในเวลาน้อยกว่าหนึ่งเดือน ในเดือนมีนาคมปีนี้นะครับการโจมตีโดรน นะครับลำหนึ่งได้ทำลายเฮลิคอปเตอร์นะครับลำหนึ่งในภูมิภาคนั้น รัสเซียนะครับได้ตำหนินะการโจมตีนั้นต่อยูเครนภายหลังข้อตกลงหนึ่งนะสำหรับเฮลิคอปเตอร์ต่างๆนั้นนะครับได้ล้มเหลว มอลโดวานะครับได้กล่าวว่าพวกเขากำลังศึกษาภาพถ่ายต่างๆจากเหตุการณ์ล่าสุด แต่พวกเขานะครับไม่ได้เข้าถึงพื้นที่นั้นที่ถูกควบคุมโดยบรรดาผู้มีอำนาจนะครับของกลุ่มแบ่งแยกนั้น มอลโดวานะครับได้เรียกมันว่าเป็นหนึ่งความความพยายามโดยเจตนานะครับที่จะหว่านความ แตกตื่นนะครับแล้วก็ การดึงความสนใจนะสู่ดินแดนเล็กๆนั้น สงครามของรัสเซียในยูเครนนะครับได้จุดประกายความหวาดกลัวต่างๆนะว่าว่ามอสโกอาจจะแสวงหานะครับที่จะกวาดล้างตะวันตกนะครับทะลุผ่านทางใต้ยูเครนไปตลอดนะครับทางสู่ทรานนิสเทรีย บรรดาความหวาดกลัวต่างๆเหล่านั้นนะครับได้เอ่อ เอ่อได้สู่เอ่อได้เลือนหายไปนะครับขณะที่ทหารของเคียฟ ตีโต้กลับนะกองกำลังรัสเซียสู่ตะวันออกของแม่น้ำดนิโปรนะครับมันข่าวแปลต่างประเทศชินนะครับ ก็อยู่ๆนะครับนะการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับในแนวหน้าก็ดูเดือดอยู่อะอยู่ๆก็มี โดรนพลีชีพแบบลำหนึ่งนะครับบินเข้ามานะเข้าไปในเขตของมอลโดวานะเข้าไปโจมตีสิ่งอำนวยความสะดวก ทางการทหารนะครับของ เอ่อกลุ่มที่เขาโปรรัสเซีย นะครับก็ไม่ทราบว่านี่เป็นการยั่วยุหรือเปล่านะแต่มันเกิดขึ้นท่ามกลางขณะที่ความคืบหน้านะครับทางการรุกของรัสเซียเนี่ยนะไปเรื่อยๆเลยในยูเครนนะครับขณะที่ ยูเครนก็นะถอยหลัง พ่ายแพ้ในหลายสมรภูมินะครับสูญเสียทหารอาวุธอุปกรณ์เป็นจำนวนมากนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่ามีการเปิดแนวรบใหม่หรือเปล่านะอยู่ๆก็มีโดรนพลีชีพลำหนึ่งเนี่ยนะบินลำเข้ามาในทรานนิสเทรียนะครับซึ่งเป็นปัญหาขัดแย้งอยู่แล้วนะ กับทางด้านมอลโดวานะครับก็เลยไม่รู้เป็นการสร้างสถานการณ์หรือเปล่านะครับเพื่อให้สงครามนี้นะครับมัน มันแพร่กระจายออกมานะล้นทะลักออกมาหรือเปล่านะจากในยูเครนนะครับนะต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับเพราะดูแล้วสถานการณ์ก็ไม่น่าจะจบลงง่ายๆดูเหมือนว่าจะมีผู้ที่ปรารถนาสงครามนี้มันยืดยาวหรือไม่นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ